สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับทีม ICT มูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับผมนายหมอคอมนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำหนึ่งบริการที่เรามีให้กับสมาชิกของทาง 1414 พัทของทางมูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับก็คือบริการ Game for All ชุมชนที่จะทำให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงการเรียนรู้แล้วก็สนุกสนานบันเทิงพร้อมๆกันไปด้วยนอกจากบริการที่เราพัฒนาเองเรายังร่วมมือกับสมาชิกคนตาบอดนะครับที่มีการพัฒนาด้วย AI แล้วส่งมาให้กับเรา มีหลายเรื่องราวเลย ยกตัวอย่างในวันนี้นะครับ มีเรื่องราวของเกมที่เราเรียกว่าอยู่ในหมวดของ Text Adventure หรือผจญภัยด้วยการใช้ตัวอักษรนำเรื่องราวเนี่ยมาเป็นเหมือนชุดคำถามคำตอบที่สมาชิกพัฒนามา แล้วเราก็ทางทีมงาน ICT มูลนิธิคนตาบอดไทยก็ร่วมกัน modify ร่วมกันนะครับให้สนุกยิ่งขึ้นนะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นมีเกมในหมวดของ
ข่าวแห่งโดโจราม
ใครที่สนใจเรื่องของการศิลปะการต่อสู้มีหมัดขาวแห่งโดโจร้าง
ทำงานของผู้อยู่
ตำนานกอบกู้ยุทธภพที่เกี่ยวกับหมัดมวยทางศิลปะการต่อสู้ทางจีนนะครับผม
สกายมาสเตอร์สุดเจ้าวิหาร
แล้วก็ใครที่ชอบเรื่องราวของการขับเครื่องบินเนี่ยช่วงนี้ก็มีเกมนี้ให้ได้เล่นกันศึกเจ้าเวหา Sky Master และก็สำหรับเด็กๆ และสุภาพสตรีนะครับก็ได้รับความนิยมนั่นก็คือ
เส้นทางช็อกโกแลต
เส้นทางช็อกโกแลตหลายคนไม่รู้ว่าการที่เราได้กินช็อกโกแลตเนี่ยมันเริ่มมาจากต้นโกโก้เนี่ย เราก็เข้าไปเล่นเกมนี้กันได้ แต่ก็นำทางด้วยเป็นตัวอักษรล้วนๆนะครับ อย่างเช่นถ้าผมเข้าไปในเกมเส้นทางช็อกโกแลตนะครับผมเกมเหล่านี้ก็สมาชิกพัฒนามาทั้งหมดเลย แต่ทางเราก็ช่วย ปรับแต่งแล้วก็ใส่เสียงลงไปให้นะครับ อย่างในเกมนี้เราสามารถที่จะเข้าไปเพื่อเล่นในแบบว่าขั้นตอนการปลูกช็อกโกแลตตั้งแต่ยังเป็นต้นโกโก้เก็บผล แล้วก็มีการหมักการอะไรจนออกมาเป็นผลออกมาเป็นช็อกโกแลตให้เราได้ดื่มกันเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรเนี่ยผมเองก็เพิ่งรู้เพราะเล่นเกมนี้ด้วย
เริ่มเดินทางสู่โลกช็อกโกแลต
เขาก็จะมีให้คุณเริ่มเดินทางสู่โลกช็อกโกแลตอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ
เริ่มเดินทางสู่โลกช็อกโกแลตการดูแลต้นโกโก้เหมือนที่มันเปิดแคร์คุณยืนอยู่ในสวนโกโก้อากาศร้อนชื้นมีเสียงนกร้องกิ่งไม้ยางนกและลมพัดใบไม้ไหวสู้จุดไข่ปลาสามจุดต้นโกโก้ชอบร่มเงาแต่ก็ต้องการแสงแดดบ้างคุณจะเลือกปลูกต้นโกโก้ในลักษณะไหนเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุด
เริ่มต้นนะครับเขาเข้ามาจะอยู่ในแบบสวนโกโก้เลย ซึ่ง
ตอนนี้
สวนโกโก้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกว่า ถ้าเราจะเลือกเนี่ยจะเลือกปลูกต้นโกโก้แบบไหน
ขั้นตอน1เครื่องหมายขีดล่าง0เครื่องหมายทับ2การดูแลต้นโกโก้คุณยืนอยู่ในสวน1ปลูกกลางแจ้งแดด100% เพื่อให้สัมผัสแสงเต็มที่
ก็จะมีตัวเลือกปลูกกลางแจ้งไหมต้นโกโก้เราก็ไม่เคยไปสวนซะด้วยสิ
2ปลูกแซนต้าร่มเงาไม้ใหญ่อาคารไม่ให้มีแสงแดด
หรือจะปลูกต้นโกโก้ใต้ต้นไม้ใหญ่แดดรำไร
3ปลูกในโรงเรือนปิดทึบไม่ให้โดนแดด
หรือปลูกในโรงเรือนปิดทึบเลยอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นผมนะโกโก้มันน่าจะชอบในส่วนของต้นไม้ใหญ่แล้วกันลองดู
2ปลูกแซนต้าร่มเงาไม้ใหญ่รักษาความชื้นให้กับ 2ปลูกแซนต้าร่มเงาไม้ใหญ่ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะธรรมชาติของโกโก้ต้องการร่มเงาจากไม้พี่เลี้ยงเพื่อรักษาความชื้นและการเก็บเกี่ยว
ก็เลือกตอบคำตอบสักเลือกคำตอบหนึ่ง ถูก
harvesting ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วสิ่งนี้ตัดเครื่อง
ก็จะมีคือเขาก็จะมีคำตอบแล้วบอกว่าโกโก้นั้นชอบแบบไหนเราตอบถูกเพราะอะไรตอบผิดเพราะอะไรด้วย แล้วก็จะไปยังขั้นตอนถัดไปนี่เป็นตัวอย่างที่เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะคนตาบอดเนี่ยมาใช้บริการของเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับมาใช้บริการของมูลนิธิคนตาบอดไทยได้นะครับผมนะครับตรงนี้เพื่อนๆคนตาบอดนะครับและทุกๆคนก็สามารถเข้ามาใช้บริการของทางชุมชน Game for All มูลนิธิคนตาบอดไทยได้ทุกคนนะครับเพราะเราเป็นบริการให้เปล่าที่ทางทีมงาน ICT ทำให้กับทุกคนครับขอบคุณครับ